ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม สี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งหนึ่ง วงเล็บ Civil Law หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง การใช้การตีความกฎหมายและบททั่วไป หนึ่ง วิชานิติศาสตร์ เป็นวิชาที่มีหลักเกณฑ์พื้นฐานหลายประการ ที่ผู้ศึกษากฎหมายจำเป็นต้องศึกษาหลักเกณฑ์พื้นฐานทางความคิดเหล่านี้ ซึ่งจะช่วยให้การศึกษากฎหมายเป็นไปอย่างมีหลักเกณฑ์ และมีความคิดที่เป็นระบบ สอง การศึกษากฎหมายก็เพื่อใช้กฎหมาย และในการใช้กฎหมายนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการตีความกฎหมายโดยผู้ที่ใช้กฎหมายด้วย สาม หลักเกณฑ์ที่สำคัญประการหนึ่งของกฎหมายก็คือกฎหมายจะกำหนดสิทธิและหน้าที่ของบุคคล และบุคคลผู้มีสิทธินั้นก็ต้องใช้สิทธิให้ถูกต้อง สี่ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บันหนึ่ง หลักทั่วไปได้บัญญัติบทเบ็ดเสร็จทั่วไป ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปที่อาจนำไปใช้กับกรณีต่างๆ ไว้ในลักษณะหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง การใช้และการตีความหมาย หนึ่ง การใช้กฎหมายมีความหมายสองประการคือ การบัญญัติกฎหมายตามที่กฎหมายแม่บทให้อำนาจไว้ประการหนึ่ง และการใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่ง สอง การใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริงนั้น ผู้เกี่ยวข้องและได้รับผลจากกฎหมายก็อยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใช้กฎหมายทั้งสิ้น สาม การใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริงยังอาจแบ่งเป็นการใช้โดยตรงและโดยเทียบเคียง สี่ การตีความกฎหมายของกฎหมายแต่ละระบบหรือแต่ละประเทศก็มีการตีความที่แตกต่างกัน และกฎหมายแต่ละประเภทกันก็ยังมีหลักเกณฑ์ในการตีความที่แตกต่างกัน ห้า กฎเกณฑ์ที่ใช้อยู่อาจมีช่องว่างในการใช้กฎหมายเกิดขึ้น จึงต้องมีการอุดช่องว่างของกฎหมาย ซึ่งกฎหมายนั้นอาจกำหนดวิธีการไว้ หรือบทกฎหมายไม่ได้กำหนดวิธีการไว้ ก็ต้องเป็นไปตามหลักทั่วไป หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การใช้กฎหมาย การใช้กฎหมายมีสองประเภท คือ การใช้กฎหมายโดยตรง และการใช้กฎหมายโดยเทียบเคียง การใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริง โดยตรง กับการใช้โดยเทียบเคียง เกิดขึ้นพร้อมกันได้ การใช้กฎหมายโดยตรง ต้องเริ่มจากตัวบทกฎหมายก่อน โดยการศึกษากฎหมายในเรื่องนั้นๆ เพื่อให้รู้ถึงความหมายหรือเจตนารมณ์ของกฎหมายก่อน แล้วจึงมาพิจารณาว่าตัวบทกฎหมายนั้นสามารถปรับใช้กับข้อเท็จจริงได้หรือไม่การใช้กฎหมายโดยการเทียบเคียง กฎหมายที่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แม้พยายามให้รอบคอบเพียงใด บ่อยครั้งพบว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่บัญญัติไว้โดยตรงที่สามารถยกมาปรับแก้คดีได้ จำเป็นต้องหากฎหมายมาใช้ปรับแก้คดีให้ได้ โดยพยายามหากฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง ที่พอจะใช้ปรับแก้ข้อเท็จจริงนั้นๆ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การตีความกฎหมาย การตีความตามเจตนารมณ์กับการตีความตามตัวอักษร การตีความในกรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อกฎหมายมีความกำกวมไม่ชัดเจน หรืออาจแปลความหมายได้หลายทาง การตีความทางกฎหมายจะแยกพิจารณา จะต้องแยกพิจารณาออกเป็น หลักการตีความกฎหมายทั่วไป กับหลักการตีความกฎหมายพิเศษ หลักเกณฑ์การตีความกฎหมายทั่วไป เป็นการหาความหมายที่แท้จริงของกฎหมาย จำเป็นต้องพิเคราะห์ตัวกฎหมาย และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของกฎหมาย หรือเจตนารมณ์ของกฎหมาย การพิเคราะห์กฎหมายมีสองด้านคือ หนึ่ง พิเคราะห์ตัวอักษร สอง พิเคราะห์เจตนารมณ์ หรือเหตุผล หรือความมุ่งหมายของกฎหมาย การตีความตามกฎหมายพิเศษ มีหลักการตีความของตนเองโดยเฉพาะ หลักเกณฑ์ในการหาเจตนารมณ์ของกฎหมาย มีหลักเกณฑ์บางประการที่จะช่วยหาเจตนารมณ์บางประการของกฎหมายหลัก คือ หนึ่ง หลักที่ถือว่ากฎหมายมีความมุ่งหมายที่จะใช้บังคับได้ในบางกรณี กฎหมายอาจแปลความได้หลายนัย ทำให้กฎหมายไร้ผลบังคับ ปัญหาว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายจะใช้ความหมายใด ต้องถือว่ากฎหมายมีเจตนาจะให้มีผลบังคับได้ จึงต้องถือเอานัยยะที่มีผลบังคับได้ สอง กฎหมายที่เป็นข้อยกเว้นไม่มีความมุ่งหมายที่จะให้ขยายความออกไป กล่าวคือกฎหมายที่เป็นบทยกเว้นจากบททั่วไป หรือกฎหมายที่เป็นบทบัญญัติตัดสิทธินั้น หากมีกรณีที่แปลความได้อย่างกว้างหรืออย่างขยาย กับแปลความอย่างแคบ ต้องถือหลักแปลความอย่างแคบ เพราะกฎหมายประเภทนี้ไม่มีความมุ่งหมายให้แปลความอย่างขยายความ การตีความกฎหมายทั่วไปกับการตีความตามกฎหมายเฉพาะมีหลักเกณฑ์ต่างกัน คือการตีความกฎหมายโดยทั่วไป คือการหาความหมายที่แท้จริงของกฎหมาย ซึ่งจำเป็นต้องพิเคราะห์ตัวกฎหมาย และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของกฎหมาย หรือเจตนารมณ์ของกฎหมาย การตีความกฎหมายต้องพิเคราะห์สองด้านคือ หนึ่ง พิเคราะห์ตัวอักษร สอง พิเคราะห์เจตนารมณ์ หรือเหตุผล หรือความมุ่งหมายของกฎหมาย การแสดงหาเจตนารมณ์ของกฎหมาย มีทฤษฎีสองทฤษฎีคือก ทฤษฎีอัตวิสัย หรือทฤษฎีอำเภอจิต ข ทฤษฎีภววิสัย หรือทฤษฎีอำเภอการ การตีความกฎหมายพิเศษ มีหลักเกณฑ์การตีความของตนเองโดยเฉพาะ จะนำหลักทั่วไปในการตีความมาใช้ด้วยมิได้ เช่น กฎหมายพิเศษได้แก่ กฎหมายอาญา ซึ่งมีหลักเกณฑ์พิเศษคือ หนึ่ง กฎหมายอาญา เป็นกฎหมายที่กำหนดความผิดและโทษ จึงต้องตีความเคร่งครัด สอง จะตีความโดยขยายความให้เป็นการลงโทษหรือเพิ่มโทษผู้กระทำผิดให้หนักขึ้นไม่ได้ หลักการตีความต้องตีความตามตัวอักษรก่อน หากตัวอักษรมีถ้อยคำชัดเจนก็ใช้กฎหมายไปตามนั้น แต่หากตัวอักษรไม่ชัดเจนหรือมีปัญหาจึงมาพิจารณาความมุ่งหมายหรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นไปพร้อมๆกัน เป็นหลักการตีความไม่ใช่ถือหลักว่าหากตัวอักษรไม่มีปัญหาแล้วก็ต้องพิจารณาถึงเจตนารมณ์เลย ซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การอุดช่องว่างของกฎหมาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดวิธีอุดช่องว่างของกฎหมายไว้ในมาตรา สี่ หนึ่งจุดสอง สิทธิและการใช้สิทธิ หนึ่ง สิทธิเป็นสถาบันหลักในกฎหมาย เมื่อกฎหมายกำหนดสิทธิแล้ว จะต้องมีบุคคลผู้มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ หรือต้องไม่ปฏิบัติ เพื่อให้เป็นไปตามสิทธิของผู้ทรงสิทธินั้น สอง สิทธิอาจแบ่งออกได้เป็นสิทธิตามกฎหมายมหาชน และสิทธิตามกฎหมายเอกชน ซึ่งแต่ละประเภทยังอาจแบ่งออกเป็นข้อย่อยๆได้อีก สาม การมีสิทธิกับการใช้สิทธิมีความแตกต่างกัน การใช้สิทธิก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย เช่น ต้องใช้สิทธิโดยสุจริต หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง สิทธิและแนวคิดเรื่องสิทธิ สิทธิตามความคิดเห็นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัย คือประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้ สิทธิเป็นทั้งอำนาจและเป็นทั้งประโยชน์ จึงถือได้ว่าสิทธิคืออำนาจที่กฎหมายให้เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ที่กฎหมายคุ้มครอง สิทธิคืออำนาจที่กฎหมายรับรองให้แก่บุคคลในอันที่จะกระทำการเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือบุคคลอื่น เช่น อำนาจที่กฎหมายรับรองให้แก่บุคคลในอันที่จะเรียกร้องให้บุคคลอีกบุคคลหนึ่งกระทำการหรืองดการกระทำบางอย่างเพื่อประโยชน์แก่ตน เช่น เรียกให้ชำระหนี้ เรียกให้งดเว้นการประกอบกิจการแข่งขันกับตน หรือการมีกรรมสิทธิ์ ซึ่งกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงแล้วก็คืออำนาจของผู้ที่จะเป็นเจ้าของในอันที่จะใช้สอยแสวงหาประโยชน์จากทรัพย์สินตลอดจนจำหน่าย จ่าย โอน ห้ามผู้อื่นเข้ามาใช้สอย เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหน้าที่อื่น สิทธิและหน้าที่เป็นของคู่กัน เมื่อกฎหมายกำหนดรับรองสิทธิของผู้ใดแล้ว ก็เกิดมีหน้าที่แก่บุคคล ซึ่งต้องกระทำหรืองดเว้นการกระทำบางอย่าง ตามสิทธิที่กฎหมายรับรอง คุ้มครองให้แก่บุคคลนั้น เช่น กฎหมายรับรองสิทธิในชีวิต ก็ก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลอื่น ที่จะต้องไม่ไปฆ่าเขากฎหมายรับรองสิทธิในร่างกาย ก็ก่อหน้าที่แก่บุคคลอื่น ที่จะไม่ไปทำร้ายเขา กฎหมายรับรองสิทธิในหนี้ของเจ้าหนี้ ก็ก่อให้เกิดสิทธิแก่ลูกหนี้ที่จะต้องชำระหนี้ เสรีภาพ ได้แก่ ภาวะของมนุษย์ที่ไม่อยู่ภายใต้การครอบงำของผู้อื่น หรือภาวะที่ปราศจากการหน่วงเหนี่ยวขัดขวาง เสรีภาพจึงเป็นเรื่องของบุคคลที่จะกำหนดตนเองจะกระทำการใดๆ โดยตนเอง โดยอิสระ ปราศจากการแทรกแซงขัดขวางจากภายนอก เสรีภาพมีลักษณะต่างจากสิทธิหลายประการได้แก่ หนึ่ง ทั้งสิทธิและเสรีภาพก่อให้เกิดหน้าที่แก่ผู้อื่นที่จะต้องเคารพ แต่สิทธิอาจก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลทั่วไปก็ได้ เช่น มีสิทธิในทรัพย์สิน ก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลที่จะต้องเคารพในสิทธิที่ไม่เข้าไปขัดขวาง การใช้สอย ไม่ถือเอามาเป็นของตน แต่เสรีภาพก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลทั่วไปจะต้องเคารพ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในร่างกาย ก็ก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลทั่วไปที่จะต้องเคารพ สอง หน้าที่ซึ่งเกิดจากสิทธินั้นอาจเป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำหรืองดเว้นการกระทำ เช่น สิทธิในทรัพย์สินก่อให้เกิดหน้าที่งดเว้นไม่เข้าแทรกแซงการใช้สอย ไม่ยุ่งกับทรัพย์สินของเขา ผู้เอาทรัพย์สินของเขาไปก็มีหน้าที่ต้องกระทำคือต้องส่งคืนเขา หน้าที่ที่เกิดจากเสรีภาพ ก่อให้ผู้อื่นมีหน้าที่งดเว้นการกระทำ คือไม่เข้าขัดขวางหรือไม่เข้าแทรกแซงเสรีภาพของเขา เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา ผู้อื่นก็มีหน้าที่ที่จะไม่ขัดขวางต่อการนับถือศาสนาของเขา สาม เสรีภาพนั้นกล่าวกันมากในกฎหมายมหาชน เช่น ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา ยี่สิบสี่ บัญญัติว่าบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การกำจัดสิทธิและเสรีภาพอันเป็นการฝ่าฝืนเจตนารมณ์ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญจะกระทำมิได้ องค์ประกอบแห่งสิทธิมีสาระสำคัญ สี่ ประการคือ ก ผู้ทรงสิทธิ์ ข การกระทำหรือ